Leo focus Channel
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่หัวหินนะคะ เรากำลังจะไปที่พักกันนะคะ เด็กๆ บ๊ายบายหน่อยเด็กๆ บ๊ายบายมือหน่อย นี่ มีอีกคนหนึ่งนะคะกำลังนอนอยู่
เดี๋ยวเราไปถึงที่พักกันเดี๋ยวถ่ายให้อีกทีนะคะ
นี่ถึงที่พักแล้วนะคะทุกคน นี่ถึงห้องแล้ว อ่ะให้น้องห้องโน้น ติดกันเลย แต่ของโคโค่ยังไม่เสร็จ นี่ห้องน้ำ นี่ Leo มาดูนี่ ดูนี่ นี่ นี่เด็กๆดีใจกันใหญ่เลยดูดิ อ๋อ สระใหญ่ข้างล่าง ไปดูห้องน้ำกันดีกว่า นี่ห้องน้ำ อ่างไม่มีห้องเราไม่มี อันนี้เราก็เลื่อนเปิดได้ นี่ เป็นไง เด็กๆ enjoy กันใหญ่เลยเด็กๆ เรามาดู ของในตู้เย็นนะคะ
อยากไปหาปลา
โอ้โห
แม่ครับแม่
มีไวน์นะคะ อย่างดีเลย มีเบียร์ด้วยแต่เสียตังค์นะคะ ใส่ชุดว่ายน้ำกันใหญ่ โอ้โห ย้อนแสงหน่อยนะ นี่โฟกัส โอ้โห สนุกสนาน ดู Leo สิ โอ้สุดยอดไหมพี่โอ ว่ายน้ำกับพี่ปาล์มด้วยเป็นไง มีนี่ด้วยนะคะ นี่ มาเร็วพี่คีมมาเร็ว เอาไปเต็มที่ไปเต็มที่ไป แล้วสองนิ้วหน่อย เอาไปเต็มที่ไปเด็กๆ
มันนอนได้เพราะว่ามีที่คีบแล้วเนี่ย ต้นเห็ดน้ำเหรอ เรานะคะอยู่ชั้น2
โอ้โห
นี่มันเป็นของตัวเองสักตึกหนึ่งแล้วก็ไปเข้า
ชายหาดลับๆ อ๋อโฟกัสเนี่ยพร้อมสุดแล้วโฟกัสเนี่ยพร้อมสุดแล้ว
มานั่งริมหาดหัวหินค่ะ นี่บรรยากาศดีมาก คุณพ่อนี่ พาสุดที่รักมาสวีทค่ะ
เยี่ยมจริงๆ
ดูเด็กๆดูเด็กๆนี่ค่ะค็อกเทล
ถูกหวย10 ล้านเนี่ยยังปลูกตึกไม่ได้เลย
มาแล้วเดี๋ยวชมให้คุณพ่อกินก่อน แก้ว เชียด <laughs> จิบจิบ ลมเย็นมาก นี่ พี่โลเป็นอะไรเนี่ยวันเนี้ย โดนฝั่งเหรอ เป็นไงหนักไหม โอ้โห สนุกไหมสนุกไหม
สนุกไหมเร็วสนุกไหมสนุกโอ้โหดูนู่นนู่นนู่นอีกคนนึง นี่อาหารมาแล้วมีปลา
กินข้าวก่อน
แล้วลากเครื่องหนึ่ง ไง เฮ้ยเร็วกินยาหน่อไม้ฝรั่ง
เราได้ขึ้นรถกันมาแล้วนะคะ จะพาพ่อไปกินหมูกระทะ ที่บ้านคุณพ่อ88นะคะ บ้านคุณพ่อบ่อนไก่88หาที่จอดรถยากมากเลยทุกคน
อ่ะไปก่อนเข้าก็ตรวจ โควิด อ่ะไปผ่านค่ะ ก็เป็นโซนร้านอาหารแบบนี้นะคะ อ่ะพี่เร็วนำไป เลย นี่นะคะมีห้องพักให้เช่าด้วย แล้วก็มาทานอาหารนะคะมีดนตรีให้ฟังด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกันก่อนนะ จิ้มจุ่มมาแล้วค่ะ
มือกอบมือกอบ ห้องอาหารคือดีมากทุกคน
กินอาหารเช้า ไปพาไปกินอาหารเช้ากัน ข้าวต้มหมูมีด้วยนะจ๊ะทุกคน พี่ Leo พาทัวร์นะคะ ห้องของพวกเราจะเป็นด้านบนนะคะ ไป โอ้โห นี่ตัวใหญ่อยู่นี่นะคะทุกคน มากเลย โอ้โหไหนรอบนี้ เอาปากกาสไลเดอร์ลงมาเลยปากกาสไลเดอร์มา หนึ่งสองสาม เอาเร็วสไลเดอร์มา ว้าวแล้วก็มีชิงช้านะคะทุกคน สไลเดอร์ดิสไลเดอร์เร็วสไลเดอร์ หนึ่งสองสามไปว้าวสไลเดอร์สไลเดอร์สไลเดอร์หนึ่ง ตรงกลางตรงกลางสไลเดอร์เลยสไลเดอร์ลงมาหนึ่งสองสาม ไปพี่ Leo ลอยมา เด็กๆกลับมาเล่น
วันสุดท้ายแล้วค่ะ เด็กๆสนุกกันไหม ไหน มา bye bye กล้องก่อนเร็ว bye bye กล้องกับแม่กัน bye bye Leo bye bye ก่อน bye bye ไว้เจอกันใหม่นะ